สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ เอ่อเกม Outdoor นะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็ จะมาเล่นเกมแบบปกตินะ ซึ่งเรามากับ ใครก็ไม่รู้นะเป็นคนแบบสุ่มมานะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะช่วยอะไรเราหรือเปล่า ครับครับครับย่อย่อกดตรงไหนครับ C โอเคสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี แล้วแกจะย่อทั้งวันไม่ได้นะเว้ย เออ ก็ปล่อยมันไปแล้วกันครับ แล้วก็ มากด E เราไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งที่ผม กำลังคิดอยู่คืออะไรนะ อะไรเนี่ย สองพัน เมตรก็เป็นกิโลเลย โอ้ แล้วมันตามมาไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ตามมา ปล่อยไปเถอะครับไม่มีใครอยากรู้ อุ้ย ตัวนี้ โอ้ยหยุดโอ้ยหยุดดิ ถ้าคนนั้นมันไม่ตามเราก็เราก็ไม่ห้ามนะ ปล่อยไปเถอะ ห้องนี้เข้าได้ซึ่งผมก็เล่นอันนี้ แบบนี้ครั้งแรกแล้วกัน แบบแบบ outdoor ชื่อ outdoor โอ้ อุ้ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ คนป่าซาไก คนป่าซาไกมาใครครับอย่ามายุ่งกับผมนะพี่ หาแล้วมันมาในนี้ แสดงว่า monster ในนี้คือไม่ใช่พวกรัฐไม่ใช่พวก นู้นพวกนี้เหรอ ผมแอบในตู้เนี่ยผมไม่ออกไปไหนอะ ดูนี่จะมีไฮโผล่มาไหม ครั้งนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงแต่ผมจะแอบไปในนี้ตลอดอะ ในคนนั้นมันก็ เป็นใครอะ อ๋อนี่มันนี่ว่า ไม่เห็นผมไม่เห็นผม เอาเฮ้ยมันหายไปแล้ว เดี๋ยวออกไปก่อนดีกว่า อยู่ไหนครับคุณเบคอนอ๋อนายไปด้วยกันดิ อ้าว หายไปไหนแล้วนี่ ไม่เป็นไรครับเราก็ ค่อยหามันใหม่ก็ได้ งานเข้าแล้วแจ็คสเปโร่มา รออะไรล่ะอุ้ยโอ้ โห อ้าว